สวัสดีค่ะทุกคนกับแกล้มกับข้าวมาแล้วจ้า
ครับเมนูนี้ แกงบ้านงาน แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กวันนี้เราจะใส่หมู3ชั้นกับหมูบดนะคะทุกคน สูตรนี้คิดเองค่ะ อร่อยแซ่บนัวกันไปเลยทีเดียวพริกแกงตำเองหอมๆ เผ็ดนิดหน่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันเลยค่ะทุกคน
จริงตอนสมัยเด็กๆที่ แม่แกงให้ทำกินส่วนมากจะใส่หอยเชอรี่เอ้ยหอยอะไรนะพูดผิด หอยชม
หอยแมลงภู่ตัวเล็กๆนะครับ พอดีเราไม่ชอบหอยแมลงภู่เลยเราเปลี่ยนมาเป็นใส่ หมูก็จะเป็นทั้งหมูบดแล้วก็หมูสามชั้นด้วยนะครับ
ขมนิดๆกำลังดี
ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะทุกคนนำหมู3ชั้นมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นแล้วเรานำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ล้างผ่านน้ำกันไปเลยจ้า จากนั้นเรามาใส่กระทะ เจียวให้น้ำมันออกประมาณ 80% นะคะทุกคน จากนั้นเรามาเตรียมพริกแกงค่ะพริกแกงของเราก็มี ข่านะคะ ตะไคร้ หั่นไปเลยจ้าเราจะได้นำไปตำนะคะ ตะไคร้ของเราวันนี้หัวใหญ่ๆเลยนะคะใช้ประมาณ1หัวครึ่งค่ะ กระชาย3แง่งนะคะ นี่หมู3ชั้นเราก็ น้ำมันออก 80% แล้วนะคะจากนั้นเราก็ปิดเตาพักไว้ก่อนนะคะทุกคนเรามาตำพริกแกงกันจ้า ใส่ผิวมะกรูด กระชายกระเทียมข่าตะไคร้หอมแดงนะคะ โขลกไปเลยจ้า วันนี้เราจะใช้พริกแกงละเอียดนะคะ ใส่พริกสักประมาณ20เม็ดนะคะวันนี้เราใช้พริกยอดสนนะคะ พริกยอดสนจะเผ็ดกลางๆนะคะหอมค่ะรสชาติดีค่ะนี่เราได้พริกแกงแล้วจากนั้นเรามาเริ่มผัดกันเลยจ้าตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปเลยจ้า ซื้อกะทิมาครึ่งโลนะคะวันนี้เราจะผัดกับพริกแกงประมาณ ครึ่งของครึ่งโลค่ะ นำพริก แกงลงไปผัดเลยจ้า พริกแกงเดือดได้ที่แล้วจากนั้นใส่หมูบดลงไปจ้า ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะคะทุกคนทำอาหารไม่มีถูกผิดค่ะ ตามใจปากเราเป็นหลักค่ะ
ท่านี้มันต่ำ
จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปจ้า กลิ่นหอมมากเลยทุกคน พริกแกงที่เราตำเอง ได้ความสดใหม่ด้วยนะคะ ผัดไปเลยจ้า ให้หอมๆไปเลยจ้า จากนั้นเราก็มาใส่ขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กเราซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนะคะ กำละ10 บาท ซื้อมา2 กำค่ะ ต้มแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต้มใส่มะขามเปียกด้วยนะคะทุกคน ลดความขมของใบขี้เหล็กค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปแล้วเราก็คนให้เข้าเครื่องกันเลยจ้า แน่ ส่วนผสมเข้าที่แล้ว จากนั้นเราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยหางกะทินะคะทุกคน ใส่ให้หมดเลยจ้า เราซื้อมาครึ่งโลนะคะ เขาจะได้หัวกะทิแล้วก็หางกะทินะคะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ตั้งไฟไว้นะคะ รอจนกว่าแกงของเราจะเดือดได้ที่นะคะ จากนั้นแล้วก็ชิมรสได้เลยจ้า เติมรสให้ถูกปากเลยนะคะ เมื่อได้รสชาติถูกปากถูกใจแล้วจากนั้นแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงขี้เหล็กใส่หมูบดหมูสามชั้นนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคน เมนูนี้เบิ้ลข้าวอีกแล้วจ้า เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีคลิปอาหารใหม่ๆอัปเดตทุกวัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า